ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องกอกุ้งก้ามโตนะครับ วันนี้เรามาดู กุ้งแบล็คออเรนเทลหรือ บูนะครับ ตอนนี้เป็นลอกคราบนะครับผมนี่คราบน้องอยู่นี่นะครับ แอบไปนี่ นะครับ รอดูว่าสีน้องจะจืดไหมครับผมเลี้ยงแต่ผมปิดไม่ค่อยได้เปิดไฟนะครับเห็นเขาบอกว่าน้องต้องเลี้ยงแบบที่มืดๆหน่อยแบบว่าไม่ใช่แสงสลัวๆนะครับพอดีผมมีไฟไม้น้ำไงผมเลี้ยงมอสด้วยก็เลย ปล่อยไว้เพราะผมสังเกตน้องหลายรอบแล้วน้องชอบอยู่บนโขดหินตรงนี้ นี่ก็อยู่ในนี้นี่แต่ตัวเมียจะอยู่ตรงข้างล่างอีกตัวนึงจะอยู่ข้างล่างนี่ที่ขุดรูขุดอะไรเนี่ยครับ นะครับ นี่เรามาอัปเดตให้ดูนะครับผม แต่ก็ม้าลายนะครับที่ผมได้มาก็ตอนนี้ก็ ยังไม่ถึงเอาเพิ่งเอามาได้เพิ่งถึงมาเมื่อวานนะครับเมื่อวานนะครับผม มีอะไรอัปเดตใหม่ๆผมจะ มาอัดคลิปให้ดูนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามนะครับผมและขอบคุณทุก Subscribe มากๆครับ โอเคครับขอบคุณครับ